สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้คาร์ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกใครกำลังหารถครอบครัวอยู่หรือพ่อค้าแม่ค้านะขนของไปขายได้ด้วย ใช้เป็นรถในครอบครัวได้ด้วยเดินทางได้ทุกวัน ผมขอเสนอเจ้าคันนี้เลยนะครับ รถที่ผมเอามารีวิววันนี้จะเป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเลขไมล์นะครับ หนึ่งแสน กิโล ส่วนราคานะครับสบายๆไปเลย หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวผมพามาชมดีกว่าว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรกว้างขวางขนาดไหนสำคัญที่สุดเลยนะครับผมน่าใช้มากแค่ไหนตามผมมาเลยครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม โอเคครับ เรามาเริ่มดูหน้าตัวรถนะครับผมกระจังหน้าคันนี้จะเป็นโครเมียมนะ ยาวๆไปเลยสวยๆ พร้อมโลโก้ Honda นะ ด้านล่างจะเป็น piano black นะครับผมผสมผสานออกมาได้ดีนะครับผมไฟหน้าคันนี้นะครับผมจะมีไฟ daytime เป็นเส้นเดินจากขอบมาถึงตรงนี้เลยนะ ผมเปิดไว้ให้ดูเลยนะครับผมแล้วก็โคมไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับผมสวยงามตามมาต่อเลยล้อคันนี้นะครับผมจะเป็นแม็ก two-tone จากโรงงานซีรีส์ยางจะเป็น สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด นะครับผมสภาพดอกยางนะ ต้องบอกเลยนะครับว่ายังใช้ได้อยู่ยาวๆนะครับผมยางก็เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับตามมาต่อนะครับ กระจกมองข้างคันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวเนาะขนาดเนี่ยเอาชัวร์ๆเลยนะ วัดเลยดีกว่า อ่าความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เซนติเมตรนะครับผมก็ถือว่ากว้างนะมองเห็นด้านหลังได้แบบชัดเจนแน่นอน คันนี้มีการติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะครับผมนี่นะอรรถประโยชน์มันเยอะนะ เวลาจอดรถเงี้ยกลางแจ้งใช่ไหมอยากแง้มกระจกให้แบบอากาศในรถมาถ่ายเทนิดนึงก็แง้มได้เลยคนข้างนอกจะได้ไม่เห็นนะว่าเราเปิดกระจกอะไรอยู่เพื่อความปลอดภัยนะครับคันนี้นะครับผมประตูนะครับผมจะเป็น keyless ด้วยนะครับผมสามารถล็อกและปลดล็อกจากด้ามจับประตูได้รวมถึงที่รีโมทก็กดได้เช่นกันนะครับอ่าที่เปิดประตูหลังเนี่ยมันจะอยู่แบบมันจะไม่ได้อยู่แบบตามปกตินะมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เนาะถ้าเปรียบเทียบก็อาจจะเหมือนแบบ ค่าย โตโยต้าก็เป็น ซี เอช อาร์ เนาะ HRV ก็จะอยู่ตรงนี้เช่นกันนะครับผม การเปิดก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันอาจจะช่วยเรื่องแบบการดีไซน์ฮะมันจะทำให้ดูแบบดูลู่ลมอ่ะดูโฉบเฉี่ยวดีนะครับ เดี๋ยวตามมาต่อครับไปดูทางด้านท้ายรถกันดีกว่าครับ ทางด้านท้ายรถเนี่ยก็ต้องบอกว่า HRV เนี่ยเขาดีไซน์ออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับผม เราจะเริ่มดูฟังก์ชันกันตั้งแต่ด้านบนเลยนะครับ ด้านบนนะครับผมไฟเบรกดวงที่สามนะครับผมด้านบนเป็น shark fin ด้วยนะ ไม่มีเสาอากาศนะแต่เป็น shark fin แล้วเท่ ไฟท้ายขนาดกำลังดีเนาะเข้ามุมกับตัวรถด้วย คนขับตามมายังไงก็มองเห็นเราชัดเจน ด้านใต้โลโก้ Honda ตรงนี้จะมีกล้องมองหลังนะครับผมใครเดินหน้าเก่ง ถอยหลังไม่เก่ง ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะ มาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่า โอเค แม้จะไม่ใช่ฝาท้ายออโต้แต่มันมีโช้คช่วย support ให้เรายกขึ้นง่ายๆนะครับผม นี่นะครับผมแผ่นรองสัมภาระยังมีให้สภาพพรมสวยๆ เปิดขึ้นมา โอเค มีช่องวางของเนาะแล้วก็ด้านใต้ก็เป็นล้ออะไหล่นะครับผม อยู่ครบล้ออะไหล่ไม่เคยถูกแกะใช้ด้วยนะ สมบูรณ์สุดๆ โอเค เบาะแถว สอง สามารถเลือกพับได้นะครับผม หกสิบ สี่สิบ นะ เดี๋ยวผมพับให้ดู พับไม่ยากเลยก็แค่ ยกแล้วก็ พับลงไป แบนราบไปเลยนะครับผม อย่างที่ผมบอกพ่อค้าแม่ค้าหารถไปใช้ขนของไปขายด้วย หรือว่าเอารถมาใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ด้วยหรือนะครับผมครอบครัวอยากได้รถที่แบบห้าที่นั่ง แต่ว่ามีที่วางสัมภาระแบบกว้างๆสไตล์นี้นะ คันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน มาเดี๋ยวผมพาไปดูภายในตัวรถดีกว่าว่าเจ้า Honda HRV ข้างในมีฟังก์ชันอะไรและใหม่ขนาดไหนนะครับผมตามผมมาเลยครับ ภายในตัวรถนะครับผมก่อนอื่นเลยมาดูนะคอนโซลนะครับผมเป็นพลาสติก แต่สภาพใหม่ๆลูบไปลื่นๆ ไม่มีการเยิ้มใดๆ แต่ตรงเนี้ย เป็น soft pad นะ นุ่มๆนะครับผม และ ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า ช่องแอร์เนี่ยที่คุณเห็นยาวๆตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้คือช่องแอร์นะครับผมเฉพาะฝั่งผู้โดยสารคือ สาม ช่อง แต่ว่าผมมองอย่างนี้แล้วกันเอาประสบการณ์ใช้ส่วนตัวนะ ถ้าคนที่นั่งข้างซ้ายก็ส่วนมากก็น่าจะเป็นผู้หญิงผู้โดยสารเนี่ยชอบหนาวชอบปิดช่องแอร์อยู่แล้วใช่ไหมช่องแอร์เยอะๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่มันสามารถปิดได้ก็ปรับไปทางซ้ายมันจะปิดให้นะ ไม่ใช่ปัญหานะครับผมแต่ถ้าอยาก อากาศเย็นเวลาที่มันร้อนๆเปิดให้หมดเลยก็จะมีทั้งหมด ห้า ช่องนะครับ มีเก๊ะเก็บของมาให้นะครับผมเป็นระบบ soft ด้วยมี soft โช้คนะครับผมโอเคพวงมาลัยด้านหน้าผมจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมด้านหลังมี paddle shift นะไว้ shift เกียร์เล่นได้นะครับทางด้านซ้ายก็เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นนะครับผมข้างล่างตรงนี้ก็จะมีปุ่มรับสายวางสายให้มาด้วย ส่วนทางด้านขวานะครับบนพวงมาลัยเลยนะครับผมเป็น cruise control ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับผมถัดมาตรงกลางนะครับผมหน้าจอของเขานะเป็นหน้าจอ touch screen นะการใช้งานก็ครอบคลุมดีเชื่อมต่อมือถือได้รับสายวางสายได้ฟังเพลงจากมือถือได้แค่นี้ก็ ดีแล้วในยุคนี้การแค่มีบลูทูธนะมันสมัยก่อนนะครับเราจะเลือกวิทยุก็ มียุคหนึ่งที่แบบสายเสียบออกอะคนชอบมากก็ต้องมีสายเสียบระยงระยางใช่ไหมแต่ในยุคนี้ที่ทุกคนมีสมาร์ทโฟนแล้วก็ต่อบลูทูธเปิดเพลงจากมือถือได้เลยแอปพลิเคชันเพลงมีเยอะแยะมากมายนะครับถัดลงมานะครับผมนี่นะครับแอร์ของเขานะครับผมเป็นปุ่มกดนะ มันจะไม่รู้สึกว่าบุ๋มอะไรเลยแค่แตะเบาๆก็คือใช้สั่งการได้แล้วเป็นระบบออโต้ด้วยแต่ว่าไม่ได้เป็น dual นะครับผมแล้วก็ถัดมาเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้แต่ว่าผม ก็ว่ามัน ไม่รู้นะผมไปหาข้อมูลมาบางคนบอกว่าไม่ชอบตรงที่ว่าตรงล้อมรอบเกียร์ตรงนี้เป็นโครเมียมเวลาขับรถเวลาแบบสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยแสงอาทิตย์มันสะท้อนไอ้โครเมียมเนี้ยเข้าตาเรานะ ใครใช้อยู่แล้วเจอปัญหาอะไรบอกผมด้วยแล้วกันนะแล้วก็ตรงนี้เบรกมือเป็นเบรกมือแบบ เป็นปุ่มแล้วนะครับผมไม่ได้เป็นก้านแบบปกติแล้วนะครับเบรกโฮเนี่ยก็มีฟังก์ชันในไว้ใช้ดีแน่นอนเวลาจอดติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออมีไว้ใช้ได้แล้วก็ช่องวางแก้วใช่ไหมครับตรงนี้ก็สองตำแหน่งนะวางแก้วแบบใหญ่ได้เยติวางสบายเลยแล้วก็มีพนักเท้าแขนเนาะ แล้วก็เปิดออกมาสิ ก็มีช่องเก็บของแต่ว่าถามว่าใหญ่มากไหมก็ไม่ได้กว้างขวางอะไรแต่ก็ใส่ของกระจุกกระจิกอะไรได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลองสรีระแป๊บนึงนะถ้าวางแขนขับรถใช่ไหม มือไม่ถึงด้ามเกียร์นะครับผมถ้าจะเอามือให้ถึงด้ามเกียร์ ไม่ใช่สรีระในท่าทางปกตินะแต่ว่าปกติแล้วเวลาที่เราใส่เกียร์ใช่ป่ะถ้าเราขับไปข้างหน้ามันใส่ดีอยู่แล้วเนาะเราไม่ได้ไปปรับเกียร์คุณนับได้เลยต่อให้ติดไฟแดงเผลอๆคุณก็แค่เหยียบเบรกคุณไม่ได้ไปปรับเกียร์ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องนี้ผมมองว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับผมถัดมาเบาะหนังคันนี้นะครับผมดูสภาพได้เลยนะแล้วก็เบาะหนังจะมีรูระบายอากาศด้วยนะก็ไม่มีเรื่องแผลกดทับเนาะแล้วก็ดูสภาพเบาะนะครับสวยงามสมบูรณ์ไม่มีการฉีกขาดไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำแล้วก็สำคัญที่สุดนะฟังก์ชันนี้ขาดไม่ได้นะครับผมเบาะสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับผมไม่ไฟฟ้าไม่เป็นไรขอแค่ปรับสูงต่ำได้พอนะเพื่อให้มันเหมาะกับระยะการขับขี่ของแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับผมทางด้านขวามี traction control แล้วก็มีปุ่ม Econ ให้มาด้วยแล้วก็กระจกมองข้างสองฝั่งนะครับผมเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้ากระจกสี่บานเป็นไฟฟ้าหมดเลยออโต้ฝั่งเดียวก็คือฝั่งคนขับนะครับผมต่อมานะครับหลายๆคนก็คงอยากจะรู้แล้วว่า ด้านหน้าผมนั่งสบายเงี้ย headroom เหลือมากกว่าหนึ่งกำปั้นและด้านหลังล่ะใช้งานได้จริงหรือไม่ตามผมไปดูกันเลยครับ ผมให้ดูสรีระตอนที่ผมนั่งไปก่อนนะ ดูดีๆนะว่า ขนาดผมเป็นคนตัวใหญ่นะครับแต่การนั่งแบบไม่ได้ยากลำบากเลยรวมถึง headroom เหลือแบบสามนิ้วนิดๆเนาะอ่ะมาดูกันเลยดีกว่า มันนั่งสบายจริงๆนะอันนี้แบบเราไม่ได้ยอเขานะครับผมแต่ใช้งานได้จริงตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะแบบนั่งได้สะดวกสบายขนาดนี้นะครับเบาะด้านหลังสภาพเป็นอย่างไรดูเลยนะครับผมไม่มีการฉีกขาดไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำตำหนิไม่มีเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็เบาะหลังเนี่ยมี ISOFIX สำหรับล็อกคาร์ซีทมาให้ด้วยนะครับผมและอย่างที่ผมบอกเบาะหลังสามารถพับได้ปรับพับได้หกสิบ สี่สิบเนาะแค่ไปดึงเท่านั้นเอง เนี่ยเดี๋ยวผมลองพับให้ดูอีกทีก็ได้นี่เวลาพับเห็นไหม มันจะเป็นการแบนราบเลยนะ เพราะฉะนั้น จักรยานก็ขึ้นได้นะครับผม อืม ดี แล้วก็ โอ้โห เฮ้ย อยากให้ดูพวกพวกนี้ บาร์โค้ด ที่เบาะยังอยู่ สติกเกอร์บาร์โค้ดยังอยู่หมดเลย part ของเขา โอเค ดีมากๆนะครับผม เหนือความคาดหมายแล้วกัน เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องแล้วก็โครงสร้างรถคันนี้ดีกว่าว่าเจ้าคันนี้โครงสร้างเป็นอย่างไร เดิมหรือโดนตามผมมาเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูโครงสร้างนะครับผม ใครที่ไม่มีความรู้ด้านรถยนต์ผมแนะนำอย่างนี้นะ แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนหรือคนรู้จักของคุณ หรือโพสต์กลาง Facebook ของคุณก็ได้นะครับผมให้คนเข้ามาช่วยดู ให้เขาช่วย confirm ยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เป็นความจริงหรือไม่นะครับผมก่อนอื่นเลยดูที่ห้องเครื่องมาครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผม พันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า สภาพห้องเครื่องดูได้เลยนะ ชัดเจนมากๆนะครับผมดูไม่มีคราบไม่มีการเยิ้มของน้ำมัน ไม่มีคราบเขม่าใดๆ สภาพห้องเครื่องแห้งๆ สวยๆ เดิมๆ โครงสร้างน็อตฝากระโปรงคันนี้ไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับผมเดิมสุดๆ ไล่มาเลยนะ รูกลมๆ รูกลมๆ สติกเกอร์มอกอยู่ครบ รูกลมๆ เห็นไหมครับ ไม่มีตำหนิใดๆเลย ทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์สุดๆอ่ะดูนี่ต่อ โคมไฟหน้าไม่เคยถูกแกะนะครับผมเนี่ย สลักคมๆชัดๆนะ สังเกตว่ามันจะมีร่องรอยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ผมยังไม่ได้เก็บงานคันนี้อะไรเลยนะครับผมดูนะ ทุกอย่างเม็ดอาร์คสวยๆ คมๆ ชัดๆนะครับผมสลักคมๆ ชัดๆ โครงสร้างเดิมแน่นอน ตามมาต่อ มาเข้ามาได้เลยครับ เม็ดอาร์คเห็นไหมเรียงตัวกลมๆ คมๆ ชัดๆ ไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับผมน็อตด้านหน้าไม่เคยถูกแกะนะครับผมอ่ะน็อตประตูหลังบ้าง ข้างบนไม่เคยแกะนะ ข้างล่างก็ไม่เคยแกะ ต่อเลยเราจะไปกันอย่างรวดเร็วว่องไวนะครับผม เม็ดอาร์คสวยๆ คมๆ กลมๆ ชัดๆ คันนี้โครงสร้างเดิมๆ นี่แหละรถสวยๆ นะครับ ทางด้านท้ายก็ต้องบอกเลยนะครับ เพราะว่าดูเลยไม่ได้ล้างจริงดู แต่ไม่เคยแกะน็อตนะครับผมไม่เคยแกะเลยทั้งซ้ายและขวาสวยหมดนะอ่ะมาดูกันตรงนี้เลยแล้วกันดูเม็ดอาร์คคมๆกลมๆทุกจุดเห็นไหมแล้วก็ผมขออนุญาตนะครับผมหนึ่งรอยสองรอยตรงนี้เข้ามาเลย สวยยังไม่จบแค่นั้นเรามาดูชายล่างกันต่อ นี่นะครับถ้าโดนมาตรงนี้ต้องไม่ปกตินะครับแต่ดูเลย สวยๆเดิมๆนะครับผมเป็นไง นี่แหละครับสวยๆเดิมๆนี่นี่ ไฟท้ายก็ไม่เคยถูกแกะนะเห็นไหม เดิมจริงๆตามมาต่อ โอเค ขึ้นไปเลยเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆสติกเกอร์กันกระแทกอยู่ครบๆทุกอย่างเดิมๆคันนี้ไม่เคยประสบอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับผมซื้อรถนะครับผมสำคัญที่สุดคือโครงสร้างนะครับผมอุปกรณ์อะไรใดๆอ่ะเปลี่ยนได้หมดแต่โครงสร้างเปลี่ยนกันไม่ได้ มาดูกันเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆคมๆชัดๆคันนี้เดิมทุกจุด เดิมจริงๆคลิปนี้ทั้งหมดที่ถ่ายทำมาเป็นหลักฐาน
ได้เป็นอย่างดีนะครับอ่ะน็อตประตูด้านบนไม่เคยแกะด้านล่างก็ไม่เคยแกะนะครับผม นี่แหละครับรถเดิมๆสวยๆต้องเป็นอย่างนี้นะครับผมเหลือขั้นตอนสุดท้ายทดลองขับไปดู feeling การขับรถคันนี้ว่าเป็นอย่างไรและสมบูรณ์ดีไหมตามผมมาเลยครับ มาครับก่อนที่เราจะเดินหน้าผมขอถอยหลังให้ดูก่อน เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังภาพจากกล้องด้านหลังจะขึ้นมาซึ่งสามารถปรับมุมมองได้ทั้งหมดสามระดับนะครับผมนี่คือดูบริเวณด้านหลังกันชนท้ายเลยระดับกลางแล้วก็กว้างมากนะ ลองถอยให้ดูอ่า กล้องมองหลังก็ช่วยให้เราแบบถอยหลังง่ายดายนะครับเห็นข้างหลังหมดเลยนะไปต่อไปก็เดินหน้าครับ มาเกียร์ออโต้ขับง่าย เราดูวงเลี้ยวกัน พวงมาลัยก็เบาดีนะครับผม เจอคลื่นเจอเนินอะไรใดๆเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า ไม่มีเสียงกึกกักกึกกักเลยนะครับผมอยู่ในสภาพที่สวยงามสมบูรณ์ดีนะครับผม โอเค feeling การขับดีพวงมาลัยผู้หญิงขับได้นะ เดี๋ยวผมลงไปสรุปโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังนะครับผมตามผมมาเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับเจ้า Honda HRV คันนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าวิสารออโต้นะครับซื้อรถกับเราสบายใจได้เพราะวิสารออโต้คาร์ของเรารับประกันหลังการขายให้สองปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมเอาไปไม่ต้องกลัวใดๆนะเอาไปขับได้เลยส่วนลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับผมโปรโมชั่นดีๆเรามีให้แน่นอนนะขับฟรีเก้าสิบวันดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหนึ่งปีหรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องรบกวนนะครับผมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคันไม่ชนไม่ท่วมเลขไมล์แท้รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม